ผมคนเดิมนะครับกับเกม Minecraft อีกแล้ว แต่วันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่น ด่านเก่านะครับ แต่ผมไปดูยูทูบเบอร์มาแล้วนะครับผมนะ ใช่ ผมไปดูยูทูบเบอร์ Minecraft มาแบบ ครั้งแรกๆในชีวิตแบบจบคลิปนะครับผมนะ แล้วผมไปดูเขาเล่น hardcore มา ผมก็เลยอยากเล่นบ้าง และนี่ไม่มี hardcore เหรอเนี่ย เอาแค่ hard ก็ได้เว้ย นี่เป็น survival แล้วก็ ตั้งชื่อว่า ตายเหอะ นี่ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับผมนะ <laughs> ยังจะพูดคำนี้อีก ก็จริงอะไปดูเขาเล่นมาแต่ก็ยังไม่รู้อะไรอีก เดี๋ยวปรับเป็น friend of friend ก่อนเผื่อพาเพื่อนมาเล่นบ้าง โอเคไป อยากรู้นะครับมันจะเป็นยังไง ผมจะอยู่รอดถึง100 วันนะเปล่าแป๊บนึงนะ ผมต้องไปหยิบปากกามาจดก่อนว่ากี่วันละ โอเค มาเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนแป๊บนึงนะครับผมนะ วันที่1ฟึบ โอเคผมเขียนไว้ละนี่นะครับวันที่1เปิดมาโอ้โห ที่ไหนวะเนี่ย โอ้มีหลุมเปิดมาให้หลุมเลยโอเค งั้นก็นี่ hard ใช่ไหม อย่างแรกเลยเราต้อง ปึ๊บ ปึ๊บ เราต้องขุดไม้ก่อนนะครับผมนะ นี่คือสิ่งที่ผมเริ่มทำเป็น จาก อะไรไม่รู้ แล้วผมว่าผมจะไม่ ทำบ้านดีๆหรอกฮะ เร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวมันคงไอ้นี่เองใช่ไหมผมขอไปสำรวจแถวนี้กันแป๊บ ตัดไม้ ปั๊บ ตัดไม้ทำลายป่า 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 เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทุกคนแต่ผมสนับสนุนนะพูดเล่น พูดอะไรวะเนี่ย เอาเว้ยสูงเกิน จะตัดถึงหรือเปล่าอันต่อไปนั่นน่ะ โอ้ ผมขอดูก่อนว่า เอ๊ะ คืออะไรอะ น้ำแข็งใสเหรอ โอ้ แปลกเว้ย โอ้ ซื้อเก๋ ซื้อเก๋มากเลย เฮ้ย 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 แกะ เฮ้ย อย่าคิดจะรอด อย่าคิด อย่าคิด อย่าคิดเลย แป๊บนึงนะแกะ เอ็งไม่รอดแน่ งับ ปับปับปับ เรา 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 เดี๋ยว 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 กากว่ะ โอ้ ด่านนี้ผมไม่ตายหรอก ถ้าตาย ผมไม่รู้ว่าโหมดนี้มันเป็นไม่ได้ hard ไง ผมเลยไม่รู้ว่ามันจะแบบเริ่มใหม่หมดหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ เอียงวะ หู โอ้ Amazing เฮ้ย เฮ้ย หนี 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 ผมต้องหาที่สร้างบ้านก่อนนะครับผมนะ ซึ่งผมไม่รู้ผมจะไปสร้างตรงไหน เฮ้ย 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 หมา เฮ้ย หมา นายเก่งมาก ทำไมนายเท่จังอะ นายมาเป็นพวกเราได้ไหม ถ้าเรามีกระดูกเดี๋ยวเราเอามาให้นาย โอเคนะ เงียบอีก เกมมันบอก เวลาผจญภัย เฮ้ย นายก็หมาอีกตัวเหรอเนี่ย แถวนี้หมาเยอะนะ โอ้ นี่ ผมกะจะสร้างบ้านในนี้นะครับผมนะ บ้านที่ดีมีวินัยใฝ่คุณธรรมสินะ โอเค มา ผมจะสร้างบ้านในนี้เนี่ยแหละ โอเค เราเริ่มคราฟจากอะไรเนี่ย ปั๊บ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  ผมคราฟอันนี้เสร็จก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนผมคราฟทุกอย่างเสร็จก่อน แป๊บ โอเค อันนี้หนึ่ง อันนี้รัวๆเลย ชุบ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  ชุบ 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 แป๊ แปะ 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 โอ๊ย แปะ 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 เป๊ะ เป๊ะ เออ เป๊ะ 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 ตรงนี้ ยาก ชึบ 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 ปึ๊บ ปั๊บ เป๊ะ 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 แบบผมว่าบ้านแบบนี้นี่มันหลงมากเลย ผมว่าผมหลงอะ ผมหลงได้ง่ายมากอะ อ้าว ไม้หมด ก็ไปเติมสิครับ ถามได้ เอาเข้าไป อะไร ขนม้าเหรอ เล่นมาตั้งนานยังไม่รู้อีก อะไรวะ เฮ้ย อะไรแดงๆ ส้มๆ เฮ้ย ในตัวอะไร กบเหรอ ตัวอะไรวะ คนดูอาจจะบอกผมโง่นะครับผมนะ เออ ใช่ ผมโง่จริง เอ้า อะไรเนี่ย อาโดรุ เอ้ย ไม่ใช่ พูดอะไรเรื่อยเปื่อย มาสู้กันแล้ว โอ้โห วิ่งอย่างไว เจอไอ้นี่อีกละ สงสัยของดี ปัก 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 โอเคเดน ผมรู้แล้วนี่ไงเหรอ hard นี่ไม่เห็นยากตรงไหนเลย ไม่เห็นยากเลย โคตร easy จะว่าไปแถวนี้นี่ผมไม่เห็น skeleton รอกลางคืนเดี๋ยว โอ้ยโง่ ผมไม่รู้จะเอาชีวิตรอดไปถึงตอนไหนนะครับผมนะ คนอื่นเขาทำ100 วันกัน ปึ๊บ โอ้ย รอมาพันปี พันชาติ ก็ไม้สนุก ฟึบ ต้นสูงๆไว้ที่หลังแล้วกัน แต่มันก็สูงทุกต้นอะ โอเค ผมเคลียร์ต้นไม้รอบๆก่อนเลย ขี้เกียจมาเคลียร์ทีหลัง เพราะว่าผมไม่ชอบเห็นต้นไม้มันลอยฟ้าได้นะครับผมนะ โคตรเกลียดเลย เฮ้ย ไม่มีใครทำอะไร ตัดต้นไม้ ทำลายป่า โดนตำรวจจับแน่ Yes sir ปะ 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 เฮ้ย เฮ้ย หวัดดี นายไม่ทำร้ายเราเหรอ เราเอาเนื้อแกะให้แกะดีไหม แล้วนี่ผมว่าผมจะตัดต้นไม้ต่ออีกดีกว่า ว่าแต่บ้านผมมันกลับทางไหนวะ บ้านผมอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยทำนี้ปะ ฉีด อ๋อนั่นเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย คนดูหาว่า ผมโดนคนดูด่าแน่ ผมจะตื่นมาฆ่าสเกเลตัน แล้วก็ตัดเอนโด พูดเล่น เฮ้ย อ้าว ตรงนี้ยังไม่ได้เติมเลย เอาสวย แป๊บ ชีด เฮ้ย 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 รีบ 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 เฮ้ย เร็วๆหน่อยสิ เอา กดไม่ติด เอา ไม่ได้ละ ไม่ได้การแล้ว โอ้โอ้ มืดตึ๊ดตึม เฮ้ย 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 อย่านะเว้ย อ้าว เชิด ชิบหายแล้ว ชิดชิดอย่าเพิ่งมีใครมานะ เพิ่งมีใครมา โอเค ตอนนี้มืดตื้อเลย มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ย จะตายไหมเนี่ย ผมต้อง ไปหาของ ไปหาถ่าน ซึ่ง อยู่ไหนวะถ่าน มีถ่านไหมผมจำได้ว่ามันมีถ่านอยู่นิดนึง โอเค มันใช้อันนี้อัดขุดถ่าน ปะ เออ ผมต้องเอาถ่านมาเผา เอ้ย ไม่ต้องเผาก็ได้นี่หว่า มันทำทอสได้ โอเค ตอนนี้ผม มากเพราะผมมืดนะครับผมนะ มีถ่าน2ก้อน ผมจะได้ทอดแล้ว นิดเดียว ใช่ปะ อ๋อ ไม่ต้องทำทอสทำไฟก็ได้ ไม่เป็นไรผมทำเอากัน มอนเกิด อ้าว ยังทำทอสไม่ได้เหรอ ทำนี่ก็ได้เว้ย แคมไฟก็แคมไฟวะ พุ่ง โอ้ยร้อน เฮ้ยอย่ามา ทำร้ายกันเลยโอ้โหแย่ว่ะ แล้วก็เตียง เป็นไง เตียงนี่เราต้องไว้ตรงนี้ปะ เอา เอาวางดิ เออ นี่ โอเคก็กราบ เฮ้ยอย่าทำลายกันนะ อย่ามาตบนะ มีอีกแล้ว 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 โอ้ยังโอ้ยยังจะมีอีกเหรอ เริ่มเบื่อละขี้เกียจขุด ไม่เป็นไร ปะ ปะ โอ้โห ยังมีอีก เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย ขุดออกไปจนแบบ โอ้ มาอีกเยอะๆเลย ตอนแรกว่าเบื่อตอนนี้แบบสักพักเริ่มอยากได้ละ เสียงอะไรข้างนอก เสียงเหมือน อะไรอะฮะ ไม่บอก อะไรวะเนี่ย จริงๆแล้วนอนได้นะครับผมนะ แต่ไม่นอน เป็นเด็กแบบ มองไปไกลๆ อ้าว อ้าว แล้วทำไมไม่มีทอสวะ นี่ เป็นไง แต่ผมงงว่าทำไมมันคราฟทอสไม่ได้วะ ผมขาดอะไรอ่ะ ขาดสติ๊กเหรอ ไม่น่าขาดนะ แป๊บหนึ่ง ถ่านก็มี อุ๊ย เอาเตาถ่านมาด้วย ผมขาดเตาถ่าน ผมก็เลยทำทอสไม่ได้ ทอสมันต้องทำได้ดิ เอ๊ะ ทำไงวะ ลืม หลายคนบอกทำไมไม่ครับ เอาจากไอ้ตรงนี้ ผมครับไม่เป็นนะครับวันนั้น แล้วก็จะด่าผม โอ้ยกากว่ะให้เกมทำให้ตลอด ใช่ ผมกาก ผมเพิ่งเล่น ดินตรงนี้น่ารำคาญ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม้ผมจะหมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ผมเข้าสู่ยุคหินเลยละกัน เปาะ เปาะ แต่ผมก็ยังงงนะครับผมนะ ทำไมผมใช้ทอร์ชไม่ได้วะ หรือมันเป็นกฎของ hardcore เอ้ยไม่ใช่ กฎของ hard มันก็ควรจะใช้ได้นะ แป๊บ ขอไปดูก่อน เช้าแล้ว เอ๊ะ โอเค เช้าที่สดใส โอ้ย เอาอีกแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่คือ charcoal และนี่คือ coal มันต่างกันตรงไหนเนี่ย ผมจะใช้ดาบหิน แอกหิน pickaxe นี่ไง นี่ไง โอ้ งงมาก ต้องใช้ไอ้นี่ก่อน กว่าจะได้ไอ้นี่มา มา ใครมาครอช ครอช แอะแอะข้างนอก ฟึบ ฟึบฟึบ มอนน่าจะตายกันหมดแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวออกไปล่า โอ๊ย เฮ้ย ผมต้องทำ stair ทำบันไดดีกว่า เพื่อความไม่ลำบากนะครับผมนะ เดี๋ยวนะวะ เนี่ย มา เดี๋ยว อะไรเนี่ย นี่ เป็นไงทางเดินอย่างสวย เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 อย่า